สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับของวันที่ 7 นะครับ ธันวาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะออกทุกๆวันเลยนะครับออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็มีอะไรเราก็มาชมกันเลยนะวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวาง ให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับประมาณนี้นะ ชมกันเลยครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะ678นะครับ678นะครับ เน้นที่7นะครับ รอง6กับ8นะครับ7อะไรคะนี้7 7 6 7 8คู่กับนะครับ9 0 1 2 3นะ6 7 8 9 0 1 2 3นะครับ7997นะครับ7997 7007 7117 7227นะครับ7337ใครชอบก็จัดไปนะครับ ใครชอบก็จัดไปนะ7337นะครับ ส่วน6ก็6996 6116 6226เอา6116 6996 6006ดูนะ6006 6116 226นะครับส่วนตัวรองก็คือ8นะ8998 8008 8118 8228นะครับ ครับ ส่วนตัวรองก็คือ8นะใครชอบ8ก็จัดไปนะครับครับ ส่วนชุดวินนะครับวิน นะครับวินมีอะไร678 901นะครับ678 901นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันวิเคราะห์กันคราวนี้ วิเคราะห์กันว่ายังไง เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะครับ6 7 8นะเน้นที่7กับ6นะครับ6กับ7นะที่6 7ตามนี้นะครับ3ใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ3ใครชอบก็จัดไป ครับ เอาอะไรก่อนเอา79นะ วงกลมนะ79 71นะครับ69 61นะครับ <coughs> เน้นๆนะ อาจารย์ชอบจับคู่กับเลขคี่นะ มีโอกาสมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือก็คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับเหลือเป็นตัวรองนะครับ มาคู่ของเขาก็ตามนี้นะครับ ชื่อตามนี้นะครับประมาณนี้ครับ ครับเอานี้นะครับครับ ส่วนตัวรองก็คือ8นะวินก็คือตามนี้นะครับตามนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับ แล้ว เน้นที่รูดนะครับรูดนะ รูดรองก็คือวิ่งนะครับวิ่งนะครับรูดกับวิ่งเน้นที่7นะครับ รอง6นะครับ ตัวกันก็คือ8นะใครชอบก็จัดไปนะครับใครชอบก็จัดไปตามนี้นะครับ6กับ7นะ ส่วน8ใครชอบนะครับก็จัดไปตามนี้นะครับ ครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่ง capture หน้าจอเอาชอบอ่ะมันมี3 step 4 step นะครับบางคนก็บอกว่าโอ้เลขทำไมเยอะจัง เยอะก็คือ3 step เราชอบรูดเราก็เอาเฉพาะรูดนะครับ7กับ6นะลอง8นะครับเราจะเอาเจาะเราก็เอาเฉพาะเจาะเราจะเอาวินเราก็เอาเฉพาะวินไม่ใช่ว่าให้เอาทั้งหมดนี่นะประมาณนี้ ครับประมาณนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ มีทุกวันทุกวันนะครับอันนี้นะ ไม่ต้องกลัว ครับประมาณนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่นั้นนะครับได้ไปต่อได้ไปต่อนะครับอันนี้เดินดีฮะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับครับ